ค่ะมารีวิวของเล่นกันไปดูกันเลย นี่ตัวแรกคือ นี่โอ้โอ้ นี่ดอกไม้ นี่ว้าว นี่ ว้าว มาดูตัวถัดมาดีกว่า Buffalo ควาย โอ้ green สีเขียว นี่เป็นควายนะคะควาย มาแล้วมาดูตัวถัดมาดีกว่า Lion สิงโต นี่ สิงโตนั่นเอง ต่อมา Dinosaur ไดโนเสาร์ ต่อมา อันนี้เรียกว่าอะไรอ่ะ หมาเหรอ หมา dog หมา horse ม้า ว้าวต่อมา นี่อันนี้ elephant ช้าง เปิดยังไงอ่ะ อันนี้ไง เรามาดูตัวสุดท้ายกันเถอะ นี่เจ้าแมลงเต่าทอง สำหรับคลิปนี้ก็ขอพอแค่นี้นะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะ บาย